กองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ ก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาเทคโนโลยีบัณฑิต เพื่อกลุ่มอุตสาหกรรม S Curve New S Curve นะคะ แก่นักศึกษาเพื่อรองรับพื้นที่ EEC ค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารอำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ นายอิทธิแจ่มแจ้ง รองประธานกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษา โครงการสนับสนุนการศึกษาเทคโนโลยีบัณฑิต เพื่อกลุ่มอุตสาหกรรม S Curve New S Curve ประจำปีการศึกษา 2566 50 ทุนด้วยกันค่ะ ทุนละ 17,500 บาท รวมเป็นเงิน 875,500 บาท โดยมีดร.ธวัชชัย อุ่ยพานิช อดีตรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา นางนงนภาพัฒน์ขออภัยค่ะ นางนภาพัฒน์อู่เจริญ กรรมการทุนพัฒนาโรงไฟฟ้า และครูอาจารย์ สถาบันการศึกษาอาชีวศึกษาภาคตะวันออก ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ โดยทุนการศึกษาดังกล่าว สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก ได้พิจารณาคัดเลือก นักศึกษาเทคโนโลยีบัณฑิต ชั้นปีที่ 1 และปีที่ 2 เข้ารับทุนดังกล่าวค่ะ เพื่อตอบสนองนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และนโยบายการพัฒนาจังหวัดระยอง และเป็นการขยายโอกาสการมีงานทำและประกอบอาชีพค่ะ ตลอดจนโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่ประกาศกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและแผนพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ รวมทั้งเพื่อรองรับพัฒนาประเทศสู่ประเทศไทย 4.0 และนโยบายการพัฒนาพื้นที่ EEC และพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับศักยภาพประชาชนในพื้นที่ ประกาศกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและแผนพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ เพื่อผลิตกำลังคนคุณภาพให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานอีกด้วยค่ะ